คันดิลูกคันจิคันบ่ คันบ่ลูกโอ้ คันไหมลูก ดูหูดิ ตกสะเก็ดหมดแล้วอ๋อไม่เจ็บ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 ต้องเอาออกลูก ต้องเอาออกถ้าไม่เอาออกแล้วมันถ้าไม่เอาออกแล้วมันก็จะเป็นอันนี้ ถ้าไม่เอาออกแล้วมันก็จะอันนี้ลูก ต้องเอาออกนะครับต้องเอาออก พวกที่เป็นตกสะเก็ดเนี่ย โอ้ยดูดิเนี่ย หายใจฟิตๆเลยเหรอเดี๋ยว เดี๋ยวปุ๊บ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  ปุ๊บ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  มันต้องล้างประจำนะลูกหูโอ้ เจ็บไหม เจ็บไหมครับเจ็บไหม โอ้ โห อ่ะสะบัด สะบัดมันจะได้เด้งออกมาขี้หูหัวดู บัดปุ๊บเด้งออกมาเลยลูก ดูดิหูเปื่อยหมด โอ้ยขนเต็มเลย นี่อันนี้ก็เปื่อยนี่ ต้องเอาออกแล้วลูกพวกที่เป็นสะเก็ดที่เป็นแผลนี่ ถ้าไม่เอาออกก็ทายามันก็ไม่เข้าไม่โดนไม่หายนะ ดูแข็งโป๊กเลยนะ หูข้างซ้ายเป็นเยอะว่ะ คันเหรอ คันหรือไง เดี๋ยวนี่ อันนี้เช็ดก่อน เดี๋ยวค่อยเอาน้ำยามาฉีดพ่นลูก น้ำยาฉีดพ่นอยู่ เป็นไงอีกข้างมาอีกข้างมาอีกข้างนึง ไหนดูข้างนี้หน่อย โอ้ข้างนี้ก็ใช่ย่อยแล้วลูกนะ โอ้โหข้างนี้เหลืองเหลืองอ๋อยเลย โอ้โหพูดอะ ออกมาเป็นก้อนมันเน่าเลยนี่หว่าข้างนี้นะ ใจเย็นใจเย็นลูก เนี่ยใครโทรมาอีกปล่อยไปก่อน ทำความสะอาดก่อน มีคนโทรมาเดี๋ยวค่อยโทรกลับนะลูกเนาะ โอ้ โหพูดอะ เหลืองอ๋อยเลย มันเป็นขี้หูหรือเป็นน้ำหนองลูก นะ ขี้หูหรือเป็นน้ำหนอง โอ้ มันเป็นแผ่นแผ่นเลย อู้นะ อู้ เออ เป็นขี้หูเป็นน้ำหนองเลย ตรงนี้เป็นก้อนเป็นก้อนเนี่ย โอ้ พูดนะ หมอไม่ต้อง พ่อรักษาเองนะลูกเนาะ